สวัสดีครับ ผมนายแพทย์เปี่ยมโชค ชลิดาพงศ์
มีคนคำถามมาครับว่าทำงานแล้วใช้สมองเยอะมากนะครับ อะไรจะช่วยประเด็นนี้ได้ สารสื่อประสาททั้งหมด 100% นะครับ ที่สมองใช้ในการสื่อสารกัน พูดง่ายๆสมองมันคุยกันยังไง มันคุยกันผ่านสารสื่อประสาทนะครับ มันประสานงานกันผ่านสารสื่อประสาทในหัวเรานี่แหละครับ 100% ของสารสื่อประสาทในสมองเราเป็นโปรตีน คุณก็นึกภาพออกว่าถ้าสารสื่อประสาทคุณครบถ้วน มีครบจากการที่คุณมีโปรตีนในร่างกายดีมาก การทำงานประสานงานต่างๆของสมองก็จะราบรื่น ก็เป็นเรื่องปกติครับ ก็โปรตีนช่วยเรื่องนี้แน่นอน